สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพวิศวกรรม ซึ่งเป็นหลักเกณฑ์สำคัญที่วิศวกรทุกคนต้องปฏิบัติตาม เพื่อรักษาความน่าเชื่อถือและเกียรติศักดิ์ของวิชาชีพ จรรยาบรรณแห่งวิชาชีพวิศวกรรมเป็นสิ่งที่กำหนดวิธีการและพฤติกรรมที่เหมาะสมในการปฏิบัติงานของวิศวกร เพื่อรักษาความปลอดภัยความสุขและสวัสดิภาพของสาธารณชน รวมถึงการส่งเสริมความเป็นธรรมและความซื่อสัตย์ในวิชาชีพ จรรยาบรรณแห่งวิชาชีพวิศวกรรมมีทั้งหมด 18 ข้อดังนี้ 1. ความสำคัญกับความปลอดภัย วิศวกรต้องให้ความสำคัญกับความปลอดภัยในการออกแบบและดำเนินงาน เพื่อป้องกันอุบัติเหตุและความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับผู้ใช้บริการและประชาชน ตัวอย่างเช่น วิศวกรที่ออกแบบสะพานต้องคำนึงถึงวัสดุที่ใช้ และการตรวจสอบความแข็งแรงเพื่อให้สะพานสามารถรับน้ำหนักได้อย่างปลอดภัย 2. ความซื่อสัตย์และความโปร่งใส วิศวกรต้องปฏิบัติงานอย่างซื่อสัตย์ไม่ควรโกหกหรือหลอกลวงข้อมูล เกี่ยวกับผลการวิจัยหรืองานที่ทำ ตัวอย่างเช่น หากวิศวกรพบว่าโครงการมีปัญหาในการก่อสร้าง ต้องรายงานปัญหาให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรงไม่ควรปิดบังข้อมูล 3. ความรับผิดชอบ วิศวกรต้องรับผิดชอบต่อผลงานของตนเองและต้องปฏิบัติตามกฎหมายและมาตรฐานที่กำหนด ตัวอย่างเช่น วิศวกรที่รับผิดชอบในการก่อสร้างอาคาร ต้องให้ความสำคัญกับการตรวจสอบและปฏิบัติตามมาตรฐานความปลอดภัย 4. ความสามารถ วิศวกรต้องทำงานภายในขอบเขตความรู้และความสามารถของตนเอง โดยไม่รับงานที่ตนไม่สามารถทำได้ ตัวอย่างเช่น วิศวกรโครงสร้างไม่ควรรับงานออกแบบระบบไฟฟ้าถ้าไม่มีความรู้เพียงพอในด้านนั้น 5. การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง วิศวกรต้องพัฒนาความรู้ และทักษะของตนอย่างต่อเนื่องเพื่อตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงในวิชาชีพ ตัวอย่างเช่น วิศวกรอาจเข้าร่วมอบรมหรือสัมมนาเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อเพิ่มพูนความรู้ 6. การเคารพผู้อื่น วิศวกรต้องเคารพต่อเพื่อนร่วมงานและผู้ที่เกี่ยวข้องในการทำงาน ตัวอย่างเช่น ในการประชุมโครงการวิศวกรควรให้โอกาสทุกคนแสดงความคิดเห็น โดยไม่ขัดจังหวะหรือดูถูกความคิดเห็นของผู้อื่น 7. การส่งเสริมความยั่งยืน วิศวกรต้องสนับสนุนการพัฒนาอย่างยั่งยืนโดยคำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ตัวอย่างเช่น วิศวกรที่ออกแบบอาคารควรพิจารณาใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและลดการใช้พลังงาน 8. ความรับผิดชอบต่อสังคม วิศวกรต้องพิจารณาผลกระทบต่อสังคมจากการทำงานและการตัดสินใจ ตัวอย่างเช่น วิศวกรที่ออกแบบระบบขนส่งควรพิจารณาความสะดวกและความปลอดภัยของผู้ใช้บริการทุกกลุ่ม 9. การรักษาความลับ วิศวกรต้องรักษาความลับของข้อมูลที่ได้รับจากผู้ใช้บริการหรือองค์กร ตัวอย่างเช่น หากวิศวกรมีข้อมูลที่เป็นความลับเกี่ยวกับโครงการใหม่ไม่ควรเปิดเผยข้อมูลนี้ให้กับบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้อง 10. การไม่เลือกปฏิบัติ วิศวกรต้องไม่เลือกปฏิบัติต่อบุคคลโดยพิจารณาจากเพศชาติพันธุ์หรือเหตุผลส่วนบุคคล ตัวอย่างเช่น ในการจ้างงานวิศวกรไม่ควรเลือกปฏิบัติต่อผู้สมัครงานเพียงเพราะเชื้อชาติหรือเพศของพวกเขา 11. การให้คำปรึกษาที่ถูกต้อง วิศวกรต้องให้คำปรึกษาและข้อเสนอแนะที่ถูกต้องและมีข้อมูลสนับสนุน ตัวอย่างเช่น หากมีการขอคำปรึกษาเกี่ยวกับการออกแบบอาคาร วิศวกรต้องให้คำแนะนำที่เหมาะสมตามหลักวิชาการ 12. การตัดสินใจที่มีจริยธรรม วิศวกรต้องพิจารณาผลกระทบจากการตัดสินใจที่อาจส่งผลกระทบต่อผู้คนหรือสิ่งแวดล้อม ตัวอย่างเช่น วิศวกรต้องพิจารณาว่าการเลือกใช้วัสดุราคาถูกจะมีผลกระทบต่อคุณภาพและความปลอดภัยหรือไม่ 13. การทำงานเป็นทีม วิศวกรต้องมีความสามารถในการทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างมีประสิทธิภาพ ตัวอย่างเช่น ในการทำโครงการก่อสร้างวิศวกรต้องทำงานร่วมกับสถาปนิกและผู้รับเหมา เพื่อให้โครงการสำเร็จลุล่วง 14. การเคารพต่อวิชาชีพอื่น วิศวกรต้องเคารพและทำงานร่วมกับวิชาชีพอื่นในลักษณะที่สร้างสรรค์ ตัวอย่างเช่น วิศวกรต้องให้ความเคารพต่อความคิดเห็นของนักวางผังเมืองในกระบวนการออกแบบ 15. การนำเสนอข้อมูลอย่างถูกต้อง วิศวกรต้องนำเสนอข้อมูลที่ถูกต้องและมีหลักฐานสนับสนุนในการทำงาน ตัวอย่างเช่น หากวิศวกรนำเสนอผลการทดสอบวัสดุ ต้องแสดงผลการทดสอบอย่างชัดเจนและถูกต้อง 16. การสอนและแนะนำผู้อื่น วิศวกรต้องสอนและแนะนำวิศวกรรุ่นใหม่อย่างมีจริยธรรม ตัวอย่างเช่น วิศวกรอาวุโสควรให้คำแนะนำที่ดีและสร้างสรรค์แก่ผู้ฝึกงานหรือนักศึกษา 17. การปฏิบัติตามจรรยาบรรณ วิศวกรต้องปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพอย่างเคร่งครัด ตัวอย่างเช่น หากวิศวกรเห็นคนอื่นละเมิดจรรยาบรรณต้องมีความกล้าที่จะแจ้งต่อหน่วยงานที่รับผิดชอบ 18. ไม่กระทำความผิดในการประกอบวิชาชีพ ผู้ประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมต้องไม่กระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 227 หรือ 269 ซึ่งเกี่ยวข้องกับการละเมิดหน้าที่และการกระทำโดยไม่สุจริต ตัวอย่างเช่นการรับรองเอกสารปลอม หรือการใช้อำนาจในทางที่ไม่เหมาะสม หากศาลตัดสินว่ามีความผิดอาจถูกยกเลิกใบอนุญาตประกอบวิชาชีพได้ ดังนั้นการรักษาความซื่อสัตย์และมาตรฐานวิชาชีพจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ สรุป จรรยาบรรณแห่งวิชาชีพเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับวิศวกรทุกคนในการปฏิบัติงาน เพื่อให้เราสามารถรักษาเกียรติศักดิ์และความน่าเชื่อถือของวิชาชีพวิศวกรรม ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง ขอบคุณค่ะ